จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ ตัวสถานการณ์โควิดโควิด สิบเก้า นอกจากจะมีผลกระทบต่อชาวไทยเราและก็ทางด้านชาวลาวนะฮะที่มาทำงานในประเทศไทยเราแล้วนะครับตอนแรกก็เข้าใจว่ากระทบเฉพาะผู้ที่มีอาชีพรับจ้างครับ แต่ว่าอาชีพครูก็ไม่ละเว้นครับแน่ผมยังไม่มองไม่ออกว่าอาชีพครูนี้จะมีผลกระทบต่อโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรนอกจากเรื่องของการจัดการเรียนการสอนครับแต่ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูของจังหวัดศรีสะเกษไม่คิดอย่างนั้นครับ มองหาช่องทาง เรียกว่าจะช่วยเหลือสมาชิกได้อย่างไรครับมองซ้ายมองขวามองบนมองล่างแล้วก็เลยตัดสินใจครับพักชำระหนี้ครูสามเดือนครับเอ้า มันเป็นอย่างไรตอนนี้ จะบอกว่าโควิด สิบเก้า ทำให้ครูมีรายได้น้อยลงเพราะว่าทำมาหากินไม่ได้จึงพักชำระหนี้เหมือนกับ เอส เอ็ม อี ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าอาชีพครูก็รับเงินเดือนแน่นอนตายตัวอยู่แล้วครับมันจะมีผลกระทบต่อการส่งชำระหนี้สหกรณ์ได้อย่างไรครับแต่ว่าทางด้านผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ ก็บอกว่าเออน่าอย่าไปสอหลายท่านบอกว่าพักกับพักมันเป็นประโยชน์ต่อคู่ท่านคุณอภรจะเดือดร้อนหยังเสียสหกรณ์มันสหกรณ์ของคุณของคุณอภรบ่บ่เขาซอยเหลือกันสิมี มาขัดขวางอีหยังเดี๋ยวนี้อิจฉาท่านบอกท่านแน่สหกรณ์อุบลบ่เฮ็ดเนี่ยบ่เหอว่าซั่นนะครับ เขาบ่เฮ็ดกันมาแขวะสหกรณ์คู่ศรีสะเกษท่านบอกคุณอภรว่าท่านนี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็มีการรายงานครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษประกาศพักชำระหนี้เฉพาะเงินต้นของเงินกู้สามัญปกติหรือว่าเงินสามัญกู้ร่วม กับเงินกู้พิเศษครับเพื่อช่วยเหลือสมาชิกครูและบุคลากรทางการศึกษาครับที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า เป็นเวลาไม่เกินสามเดือนครับอ้าวก็ยังดีอยู่ยังมีความละอายอยู่ครับผมให้แค่บ่เกินสามเดือนครับ โดยนักข่าวเองก็ไปพูดคุยกับทางด้าน ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดศรีสะเกษครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองครกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ทางด้านท่านผู้ท่านผู้จัดการเอท่านประธานกรรมการเองก็คือนายธีรนันท์คำคาวีครับจำชื่อเอาไว้นะนายธีรนันท์คำคาวีคนที่พักชำระหนี้ครูนี่ครับชาวครูจะต้องจดจำเอาไว้เพราะว่าเป็นคู่ผู้ที่มีพระคุณนะฮะ ท่านประธานเองก็บอกว่าเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในหลายประเทศทั่วโลกก็ยังคงระบาดในวงกว้างนะมีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันครับไม่ว่าจะเป็นอุบลไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษครับมีการระบาดระลอกใหม่ในประเทศไทยเราหลายระลอกแล้วครับซึ่งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิดดังกล่าวสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจไทยอย่างรุนแรงทำให้สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษนะครับก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วยเป็นจำนวนมากครับซึ่งก็มีทั้งครูและก็บุคลากรทางด้านการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษต้องได้รับผลกระทบจากการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ภายใต้ข้อจำกัดมากมายจากการจากมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ถ้าเผื่อผมเป็น นักข่าวนะผมก็จะสอบถามว่าห่วยท่านประธานท่านประธานว่าท่าน ถือว่ามีผลกระทบต่อสมาชิกสมาชิกเดือดร้อนอีหยังแน่ลองสาธยายให้ฟังมึงดู example หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบลองซิว่าผลกระทบที่ครูเขานี่ได้รับผลกระทบบอกว่าเสียหายหนักนี่ครับมันมีอะไรบ้างถ้าเผื่อครูยังเสียหายหนักขนาดนี้และชาวบ้านตาดำๆที่ไม่มีเงินเดือนจะอยู่ได้อย่างไรทีนี้ครับ เพราะว่าครูนี่ขนาดกระทบขนาดนี้ยังพักหนี้สามเดือนแล้ว ประชาชนชาวบ้านที่ไม่มีเงินเดือนเลยจะไปขอพักหนี้กับใครทีนี้ครับหนี้นอกระบบยิ่งมาข่มเหงยืนรออยู่หน้าออฟฟิศอยู่ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อวันนี่แล้วมีการหักเงินล่วงหน้าด้วยนี่ครับ และจะมีทางช่วยเหลือเขาอย่างไรทีนี้ครับนะฮะ นี่ถ้าเผื่อผมเป็นนักข่าวนะจะลองสอบถามว่าเดือดร้อนอะไรบ้างนะครับ พอเห็นครูเดือดร้อนอย่างนี้ทางด้านสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษก็พานจนน้ำตาไหลเลยครับผมคณะกรรมการก็เลยได้มีการประชุมพิเศษครับครั้งที่ สี่ทับสองห้าหกสี่ ครับในวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการกำหนดมาตรการเพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตนเองก็ในฐานะที่เป็นประธานกรรมการสหกรณ์นะครับก็ได้ลงนามประกาศพักชำระหนี้เฉพาะเงินต้นเงินกู้สามัญปกติหรือเงินกู้สามัญร่วมกับเงินกู้พิเศษนะครับเป็นเวลาระยะเวลาไม่เกินสามเดือนครับ เงินกู้ของครูก็มีอยู่แค่นี้แหละครับหนึ่งกู้สามัญสองกู้เงินกู้ฉอครับเงินกู้ฉุกเฉินครับ อันนี้เงินกู้ฉุกเฉินนี่คือไม่ยอมแต่ว่าเงินกู้สามัญกับเงินกู้พิเศษนี่คือ ยอมให้พักได้ครับเป็นเวลาไม่เกินสามเดือนแต่ก็มีเงื่อนไขและก็ข้อกำหนดต่างๆให้เป็นไปตามกำหนดที่ประกาศไว้นะครับ ถ้าเผื่อสมาชิกสหกรณ์ท่านใดที่ฟังรายการนี้อยู่ฟังรายการนี้อยู่นะครับหรือว่าดูคลิปนี้อยู่ครับมีความประสงค์ ก็สามารถยื่นคำขอตามแบบที่สหกรณ์กำหนดนะครับ สามารถยื่นได้เฉพาะวันเวลาทำการของสหกรณ์เท่านั้นนะ โดยให้มีแนวทางของการปฏิบัติดังนี้ครับ ถ้าเผื่อเป็นสมาชิกปกตินะครับ ถ้าเผื่อเป็นสมาชิกปกติสามารถยื่นได้นะครับตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ สมาชิกสหกรณ์ปกตินะสามารถยื่นได้ตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมจนถึงวันที่ยี่สิบห้ากันยายนครับส่วนสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นข้าราชการบำนาญนะครับยื่นได้ตั้งแต่เก้าสิงหาคมถึงยี่สิบกันยายน สมาชิกที่สหกรณ์ที่ได้รับความเดือดร้อนและก็ขอพักชำระหนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดคำขอพักชำระหนี้แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าจะให้คุณนพพรมาเล่าสาธยายให้ฟังจนครบถ้วนแกก็คงจะไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกครับแกเสนอข่าวให้นี่ก็เป็นบุญตัวแล้วครับแกก็ยังมากระแนะกระแหนเหน็บแนมสหกรณ์อีกครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่น้องป้องไปเข้าไปดูเองก็แล้วกันนะครับที่เว็บไซต์นะฮะก็คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก็คือ World Wide Web นะครับ เอส เอส เค ที ซี โอ และก็ขีดครับ โอ พี ดอท คอม ครับ นะฮะ เอส เอส เค หรือว่าพิมพ์ง่ายๆไปที่ Google ก็ได้พี่น้อง พิมพ์คำว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ ครูศรีสะเกษนะฮะเขาจะพาไปเองนะครับผมบ่ยากแล้วครับผม โดยทางท่านประธานเองก็บอกว่าสำหรับหลักและก็เงื่อนไขของการประกอบดำเนินการพักชำระหนี้ก็มีดังนี้ คือการพักชำระหนี้กระทำได้เฉพาะพักการส่งเงินต้นนะ ที่สมาชิกมีความประสงค์ตามประเภทสัญญาเงินกู้ดังนี้ เงินกู้สามัญหนี้ที่ใช้บุคคลค้ำประกัน เงินกู้สามัญร่วมกับเงินกู้พิเศษใช้บุคคลค้ำประกัน ทางนี้สัญญาข้างต้นจะต้องเป็นสัญญาที่เกิดขึ้นก่อนวันที่ประกาศฉบับนี้ใช้บังคับ ระยะเวลาของการพักพักชำระหนี้นะครับ สมาชิกปกติงวดประจำเดือนกันยาตุลาและก็พฤศจิกา สมาชิกปกติบำนาญงวดประจำเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา สำหรับเงินต้นที่มีการพักชำระหนี้สมาชิกจะต้องชำระหนี้ภายในกำหนดสัญญานะครับ สมาชิกที่ขอพักชำระหนี้มีสิทธิ์ขอกู้หรือว่าค้ำประกันได้ กรณีขอกู้วนซ้ำสัญญาที่พักชำระหนี้ให้ถือว่าเป็นการพักชำระหนี้เป็นอันสิ้นสุด ระหว่างที่ขอพักชำระหนี้หากมียอดค้างส่งชำระ รายการเรียกเก็บให้ถือว่าการพักชำระหนี้เป็นอันว่าสิ้นสุดครับ อ้าวเงื่อนไขก็พอสมควรครับพี่น้องครับ และก็สมาชิกสามารถยื่นคำขอพักชำระหนี้เพื่อเสนอพิจารณาได้ที่สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษจำกัด หรือว่าผ่านกรรมการประจำเขตส่งทางไปรษณีย์โดยถือวันที่ประทับตาเป็นสำคัญ และก็สมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ดังกล่าว หรือว่าฟังคุณพรไม่ทันอยากสอบถามรายละเอียดโทรหาผมเลยครับ ผมนี่คือประธานสหกรณ์นะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ฟังอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม นะครับอ่ะเข้าไปทักทายพูดคุยได้ครับ กับทางด้านท่านประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ศรีสะเกษครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับทางอุบลเรานะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้ศาลปกครองนะครับ ได้มีการนัดอ่านคำพิพากษานะครับ ระหว่างครู อดีตผอ.สนั่นจันมณีฟ้องสหกรณ์เอ่อฟ้อง ทางด้าน สหกรณ์จังหวัดครับ นะฮะเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็แล้วกันนะฮะ ก็เป็นการ ศาลจะมีการศาลจะมีการ อ่านคำพิพากษา ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่กรณีที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลเรานะครับไปซื้อที่ดินก่อสร้างสหกรณ์ออมทรัพย์ใหม่แต่ว่าราคาสูงกว่าปกติครับ คือสูงกว่าราคาเอ่อพูดง่ายว่าราคากลางหรือว่าราคาท้องตลาดครับ นะฮะก็เลยทำให้ทางนี้มีการยื่นฟ้องครับแล้วก็ศาลปกครองจะมีอ่านคำพิพากษาระหว่างนายสนั่นจันมณีนะครับผู้ฟ้องคดีกับสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ ในวันที่สามสิบสิงหาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลปกครองอุบลราชธานีนะครับห้องพิจารณาคดีหนึ่งครับนี่ตุลาการศาลปกครองได้เป็นคนที่ลงนามนายเทิดพงษ์คงจันทร์ครับ อ่ะถ้าเผื่อใครที่ติดตามข้อมูลข่าวสารนี้สามารถไปรอรับฟังได้นะครับ ศาลปกครองจะพิพากษาอย่างไรนะครับเป็นการฟ้อง เดิมทีนี้คือฟ้อง กรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลตอนนี้ไปฟ้องสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นคดีเดียวกันแต่ว่าแยกฟ้องครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราครับในช่วงหน้าฝนผมเองก็แนะนำนะฮะให้ ไปใช้บริการครับทางด้านถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปหรือว่าไทยพลัสถาวรยางยนต์ซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟโรดยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี นะครับแล้วก็รวมไปถึง ในส่วนของทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อนะครับทั้งรมดำและก็ไม่รมดำท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์และท่านยังสามารถที่จะซื้อยางรถยนต์นะครับในราคาเงินสดแต่ว่าผ่อนได้นานถึงสิบเดือนด้วยกันนะครับโทรสอบถามรายละเอียดครับกับถาวรยางยนต์นะครับศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า ห้า สอง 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 ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า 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 เก้า ห้าและก็ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าครับ ส่วนผู้ที่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับแต่ต้องเป็นสมทวินอังกี้ตราต้นโพของแท้โดยทีมงานคลีนเรดิโอครับ ส่วน Easy Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับนะฮะสามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็ร้านปรุทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษอีซี่สินค้าไทยคุณภาพส่งออกรถผมเองทุกคันก็เลือกเติม Easy เช่นเดียวกันครับ วันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเจอกันผมอีกครั้งหนึ่งกับผมนพพรและก็คุณชลทิศด้วยนะครับและก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารย้อนหลังได้ที่แฟนเพจของ Clean Radio หรือว่าต้องการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะครับเรื่องราวดีๆไปที่ Facebook ของผมนะครับได้เช่นเดียวกันครับวันนี้ก็มีการนำเสนอเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนะครับเป็นนักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราชและก็ไปสอบเข้าเตรียมทหารครับ ผ่านรอบคัดเลือกรอบแรกที่เป็นวิชาการนะครับปรากฏว่าได้ที่หนึ่งของประเทศไทยครับทั้งทหารบกทหารเรือและทหารอากาศครับ เป็น นักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราชแปลว่าเป็น ชาวศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์นะครับศรีสะเกษครับพ่อแม่ยากจนแต่ว่าลูกเรียนหนังสือเก่งมากครับไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook ของผมนะครับโปรไฟล์ของผมครับอ้าวเช้านี้ร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการทั้งทางด้านอำเภอเดชน้ำยืนนาจรวยและก็สลินทรครับและก็คลื่นดีสีคลื่นดีสีประดู่ครับสวัสดีครับ